วันนี้จะมาแนะนำการใช้สายระบายความร้อนด้วยน้ำนะครับ รุ่นสายจะเป็น WP18 นะครับ ตัวนี้จะใช้ปั๊มน้ำ ที่เรามีพร้อมบริการนะครับ ปั๊มน้ำตัวนี้จะบรรจุ8 ลิตรนะครับ ใช้น้ำกลั่นบริสุทธิ์แล้วก็น้ำหล่อเย็นรถยนต์ได้เลยนะครับ โอเคตัวนี้จะใช้ร่วมกับเครื่องเชื่อมTIG 315P ACDC นะครับ เป็นเครื่องรุ่นใหญ่ จะเชื่อมอลูมิเนียมนะครับ โอเคมาดูสายนะครับ สายตัวนี้ก็ โอเคก็จะมี น้ำเข้าน้ำออกนะครับ สองเส้นนี้ โอเค สายเราจะเป็นแก๊สแยกนะครับ สายไฟเส้นใหญ่ครับแบบเต็มครับ ก็จะหล่อเย็นมาที่หัวเลยนะครับเวลาเชื่อมมันจะไม่ทำให้หัวมันร้อนนะครับ เราก็สามารถเชื่อมได้ยาวขึ้นนะครับ โอเคเดี๋ยวต่อเลยครับ ตัวนี้ผมใส่น้ำไป น้ำกลั่นบริสุทธิ์ ใส่ไป6 ขวดนะครับ แล้วก็ น้ำหล่อเย็น ขวดนึง ประมาณนี้นะครับให้เลย นี่เลย โอเค ตามหน้าปั๊มน้ำก็จะมีบอกนะครับ เอากับอินนะครับแล้วก็ต่อตาม หน้าเครื่องเลย โอเคครับเดี๋ยวต่อเลยครับ โอเคนี่ต่อเครื่องเชื่อมจะเป็นข้อต่อชุดนี้ โอเค แล้วก็จะมี สายน้ำเข้าน้ำออกนะครับ ตัวนี้จะเป็นแบบเสียบเข้าเลยนะครับ แบบเสียบเข้าเลย ใช้ปั๊มน้ำไฟ220 โวลต์ครับ โอเคเปิดน้ำเลยครับเปิด ปั๊มน้ำเลยครับ ปึ๊บ โอเค มาดู ของเราจะมีตัวกรองด้วยนะครับ สำหรับกรองฝุ่นอะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็จะมีตัวปล่อยน้ำทิ้งด้วยนะครับอยู่ข้างล่างครับ ปล่อยน้ำทิ้งอยู่ข้างล่างครับ นี่ก็คือน้ำออกแล้ว โอเค ปั๊มพร้อมเครื่องพร้อม ตัวนี้ก็สามารถใช้งานได้เลยครับ โอเค เดี๋ยวลองเชื่อมไฟ แรงดูครับ โอเค ที่เราเอารุ่นใหญ่มา เทสนะครับ ก็เพราะว่าส่วนใหญ่เขาเอาใช้กับตัวรุ่นใหญ่ เชื่อมงานหนักๆนะครับ เชื่อมแบบต่อเนื่องนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวลองเชื่อมดูครับ